ทุกท่านติดตาม AjarnJoe ณภัทรนะคะ ที่แฟนเพจ ที่ช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกับ AjarnJoe ณภัทรนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
่
ค่ะ สวัสดีค่ะ AjarnJoe ณภัทร
อืมอ่ะ ครับ
เป็นไงคะวันนี้สบายดีป่ะเราพบกันอีกเดือนนะคะ สัปดาห์นี้
ก็สบายดีนะ รู้สึกว่าเราจะเจอกันทุกวันเลยนะถามทุกวันเลยจะสบายดีไหม
สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดวงรายสัปดาห์ครับ by AjarnJoe ณภัทรนะครับ
ค่ะ
คุณแม่บอกไปแล้วเนาะ ติดตาม AjarnJoe ได้ที่
แฟนเพจนะคะ
AjarnJoe ณภัทรนะครับ และทาง
ทางช่องเอ่อ YouTube นะคะ
YouTube นะครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube เนาะ
ค่ะ
กด กดซับ
กด subscribe
<laughs> กด subscribe ครับ
กดไล ค์
นะเป็นกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
กดแชร์นะคะ
ถ้าเกิดชอบนี้คลิปนี้นะ
จ้ะ
ยังไงก็ฝากคุณเบนเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ครับผมหลายคนเลยนะครับ มีปัญหาในเรื่องของการครองคู่ หลายคนโทรเข้ามาหาอาจารย์ครับแม่ครับโทรมาหาหาโจเนี่ย
ครับ ค่ะ
บอกว่าทำอย่างไรดี ทะเลาะกับแฟนบ่อย มีปัญหากับแฟนบ่อยทำอย่างไรดี คุณแม่มีวิธีแนะนำหรือมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างครับ ให้กับน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมในที่กำลังชมรายการอยู่ครับ
ค่ะ ก็เคล็ดลับก็ไม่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 ยากมากไปนะง่ายๆนะง่ายๆคือเราต้องหันหาเข้าเข้าเข้าหันหน้าเข้าหากัน
ไม่ยากนะ ครับ หันหน้าก็หากัน
ค่ะ พูดคุยกัน
แล้วก็เถียงกันเลยใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ให้ให้เหตุผลกันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เถียงกันนะคะก็คือเราต้องคุยกันก่อน
โอเค ครับ
นะว่า เอ่อการเราทะเลาะกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดีนะเออเราก็ต้องคุยกัน
อา ครับ อืม
นะไม่ต้องใช้อารมณ์
ห้ามใช้อารมณ์เลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเลยนี่ใช่ไหมครับแม่เออ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่แต่งงานมากี่ปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้าง อยู่กับ
ก
คุณเพชรเป็นไงบ้าง
็ <laughs> ก็ดีนะคะเขาก็
ครับ
เงียบๆนะไม่ไม่พูด แบบให้เราแบบ ยังไงนะคะก็คือ
ครับ
อยู่ด้วยกันแบบเราเหมือนเพื่อนมากกว่า
เหมือนเพื่อนเนาะแล้วก็
เข้าใจกันค่ะ
คุยกัน
คุยกันใช้เหตุผล
เคยมีปัญหากันบ้างไหมฮะ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการนอกใจมีไหมครับคุณแม่ครับ
ไม่มีนะนะไม่มีไม่มีเลยเขาก็ซื่อสัตย์กับเราแล้วก็ตรงต่อเวลา
<chuckles> นะฮะ อืม ครับ สวยเลือกได้
ก็ไม่ได้สวยเลือกได้นะ <laughs> แต่เราต้องมี
<laughs>
ข้อตกลงกันหรือคุยกันนะให้ด้วยกัน
ครับ เออ
ด้วยกันเหตุผล
ต้อง ต้องมีข้อตกลงคุยกันตั้งแต่ต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่ ที่คบกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ นี่เป็นข้อตกลงตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ก็ สามสิบกว่าปีแล้วที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คบหาดูใจกัน
ใช่
นะครับ แล้วก็มีโจออกมาเนาะ
<laughs>
<laughs> นะฮะก็ทุกท่านก็เอาไปใช้ได้นะครับหนึ่งก็คืออย่าใช้อารมณ์คุยกันเวลามีปัญหากันใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมีข้อตกลงกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอารมณ์อร่วยกันนะครับ
ค่ะ
ข้อตกลงของคุณแม่เนี่ย ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่คุยกับคุณเพชรเนี่ย
ค่ะ
คุณเป็นคุยอะไรกับคุณเพชรครับ
พอเรามีมีเรื่องอะไรแล้วแต่เนี่ย เราก็จะคุยกันก่อนว่าเออส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอกค่ะ
ข้อตกลงก็คือหนึ่งต้องดูแลกัน
ใช่
แล้วก็ไม่นอกใจไหม มีไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
<laughs> ไม่มีนอกใจกัน
โอเคนะครับและนี่คือเคล็ดลับนะครับในการครองเรือนนะครับในการใช้ชีวิตคู่กันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์นะครับดวงรายสัปดาห์กันนะครับ สัปดาห์นี้เริ่มต้นด้วยวันอะไรวันอะไรก่อนดีครับคุณแม่ครับ
ขอเป็นวันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์เลยเหรอจะวันอังคารวันพุธได้ไหม
ค่ะ ก็ได้แต่วันนี้ขอเป็นเริ่มต้นวันดีๆคือวันอาทิตย์
โอเควันนี้วันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
โอเคฮะวันอาทิตย์นะครับดวงรายสัปดาห์เดี๋ยวจะให้คุณแม่นะครับ หยิบไพ่นะครับถ้าคนวันอาทิตย์นะฮะดวงไม่ดีนะครับก็ คุณแม่หยิบไพ่นะ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ชาววันอาทิตย์นะคะ
เป็นเรื่องอะไรดีครับคุณแม่ครับ
ขอเป็นการเงินก่อนนะคะ
การเงินเลยนะ
ค่ะ
โอเคการเงินวันอาทิตย์นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับมาคุณแม่ไพ่ดีไหม
นะคะ ค่ะ
ดีไหมครับดูแล้ว
ดีไหมคะ
ดีไหม <laughs> ให้บอกท่านผู้ชมไม่ได้ถามว่า
ดีไหมคะ
ก็ชาววันอาทิตย์นะครับการเงินระวังจะมีปัญหา
อ๋อ
จะเสียเงิน
เอาเหรอฮะ
เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
อ๋อ
ยานพาหนะนะครับเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ครับเรามาระวังเรื่องของการใช้เงินนะครับเป็นดวงเสียเงินนะครับหนึ่งเรื่องของรถยวดยานพาหนะสองเดินทางก็ระวังของหายนะครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับคุณแม่ครับ
แล้วก็เรื่องการงานค่ะ
อาการงานนะครับการงาน ได้คิง นะฮะออฟคัพนะครับหมายความว่า
ดีมากเลย
ดี
ดีค่ะ
มีความสุข
ใช่ค่ะ
รู้ได้ยังไงนะว่าดี
คิงก็คืออันดับหนึ่งและใหญ่และ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการจะดีไหมครับ
ดีสิคะ
ธุรกิจขนาดใหญ่
ก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ
การลงทุน
ก็ได้เพิ่มพูนมากขึ้น
โอเคครับก็ถือว่าการงานในสัปดาห์นี้ของชาวอาทิตย์ถือว่าดีอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของ
ค่ะ ความรักคนมีคู่นะคะ
ความรัก อ่า
เป็นไงคะ
คนมีคู่นะครับก็ถือว่าดีนะมีความสุขมีความสมบูรณ์ดีนะครับ
อื
ใครที่
ม
เป็นท่านผู้ชายนะฮะอันนี้บอกกับอ่าเฉพาะเลยนะครับ ท่านผู้ชายครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ
อืม
ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับอาจจะโดนเขาเรียกว่า กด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 ขี่ข่มเหงจากแฟนได้นะฮะก็ดูแลกันไปนะครับอ่ะต่อมาเป็นคน
ค่ะ ด้าน
คนโสดคนโสดก่อน
สุขภาพอ่าเอาคนโสดก่อนก็ได้อ่าคนโสดก่อน
อ่ะดูคนโสดนะครับ คนโสดความรัก ถือว่าเอาไพ่ร่วง
ดีไหมคะดีไหมคะ
<laughs> นะ ความรักก็ถือว่าดีนะครับ มีความสุขมีความสมบูรณ์ดีนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้หญิงนะครับ ชาววันอาทิตย์มีเกณฑ์จะสละโสดนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ สุขภาพเนาะ
สุขภาพแล้วกันเนาะ
อ่ะ สุขภาพคุณแม่ดีไหมครับ สุขภาพระมัดระวังเกี่ยวกับระบบข้อกระดูกข้อต่อนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของไม่สบาย
อืมของคนชาว วันอาทิตย์
นะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเรื่องของระบบกระดูกนะฮะ อ่ะ ภาพรวมทั่วไปครับคุณแม่ครับ
ขอเป็นโชคลาภดีไหม
ภาพ อ่า ภาพรวมนะฮะ จะมีโชคมีลาภไหมนะครับ
อ่า
อาชาววันอาทิตย์ ยังไม่มีโชคลาภนะครับ โชคลาภเนี่ยต้องรอคอยไปก่อนนะครับ และนี่คือดวงในสัปดาห์ของชาววันอาทิตย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะ ต่อกันวันจันทร์เนาะคุณแม่
ค่ะ
อ่ะ วันจันทร์ดีเริ่มต้นด้วยอะไรต่อฮะ
เอาเป็นการงานกันแล้วกันเนาะ
การงานเนาะ การงานวันจันทร์
การงานมาก่อน
ครับ อ่ะ โชว์ โชว์ไพ่เลยครับ การงานสัปดาห์นี้ชาววันจันทร์จะเงียบนะครับ ใครที่ทำงานประจำระมัดระวัง จะมีปัญหา จะมีปากมีเสียง เกิดความไม่สบายใจกับคนร่วมงานนะครับ ธุรกิจขนาดเล็กใหญ่กลางหรือเจ้าของธุรกิจก็ดี ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนะ
อืม
ระวังจะเกิดคดีความการโดนโกงนะครับ อ่ะต่อไปเป็น
อืม ต่อไปเป็นเรื่องของ
อืม
อ่าการเงินก่อนเนาะ
การเงิน
เพราะงาน
อาการเงิน นะฮะ การเงินก็ถือว่าดีนะครับ
อืม
ชาววันจันทร์ถึงการงานไม่ดีแต่การเงินก็ยังใช้คล่องอยู่นะครับ
อ๋อ
จะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามนะ
อ๋อดีจังเลย
อ่าใครที่ทำงานติดต่อกับเพศตรงข้าม ก็จะได้รับการสนับสนุนในการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนท่านผู้หญิงวันจันทร์จะได้เงินได้ทองจากคุณสามีจากแฟนนะครับอ่ะ
อืม
ต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับ
ต่อไปนะคะดวงของคน มีคู่ค่ะความรักค่ะ
อ่าความรัก ความรัก ความรักเจ้าข้าอยู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัว
<chuckles> อ๋อดีไหมคะ
ไม่ดีครับ
ไม่ดี
ร้องไปอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรครับความรักคนมีคู่ใช่ไหม
<chuckles>
ก็ระมัดระวังในการ ทะเลาะวิวาทกัน มีปากมีเสียงกันนะครับ
อืมเสียงกัน
แล้วคู่ของท่านอาจจะเจ็บป่วยด้วยนะครับ อ่ะ
ต่อไปคนโสดนะคะ
คนโสด ครับผม อ่ะ คนโสด
นี่
คนโสดระวังจะเจอคนที่มีคู่นะครับ มีเจ้าของแล้ว ระวังจะโดนหลอก ทำยังไงดีครับคุณแม่
เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาสิคะ <laughs>
เออ นะครับ ก็ระวังนิดนึงในเรื่องของความรักนะครับ อ่ะ เรื่องทั่วไป
เรื่องทั่วไปก็คือสุขภาพเนาะ
อ่า สุขภาพยัง
ยังค่ะ
อ่าสุขภาพก่อน สุขภาพนะฮะ ของชาววันจันทร์ไม่มีปัญหานะสุขภาพดี
โชคดีอืมโชคดี
นะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของปวดคอ ปวดต้น ต้น ต้น
ไม่เนื้อไม่ตัวนิดหน่อยอืม
เอ อ จะเป็นเรื่องของระบบกระดูกนะฮะและนี่คือดวงรายสัปดาห์
อืม โชค
ของชาว
วันจันทร์
วันจันทร์นะครับอ่ะโชคลาภวันจันทร์ลืมไป
โชคลาภอีกหนึ่งโชคลาภอีกหนึ่งอย่าง
อ่า ไม่ได้เลยนะฮะ
ชึบ
คนวันจันทร์สัปดาห์นี้มีโชคลาภนะครับ มีโชคลาภให้ไปไหว้พระขอพรแล้วท่านจะมีโชคมีลาภนะครับ
อื ม ดีจังเลย
ดีไหม
ดีค่ะ
อ่าโชว์ โชว์ไพ่ให้ท่านผู้ชม เออ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นวันอะไรดีครับ
ชาววันอังคารค่ะ
ใครเกิดวันอังคาร
คุณเบนค่ะ
ยกมือนิดนึง
<chuckles>
<laughs> อ่ะชาววันอังคารแฟนคลับคุณเบนขอเสียงหน่อยนะครับ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอออ่ะเอาเอา
ขอเป็นเรื่องการงานก่อนเนาะการงาน
เรื่องอะไรดีอ่ะอ่ะโอเค ดูดิครับว่าคุณเบนจะดีไหม
ดีไหมคะ
การงานระวังงานเก่าๆนะ
อ๋อ
มีงานค้างไหมคุณแม่
ไม่มีนะคะ
เออมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ไหม
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอังคารนะครับถ้าใครไม่มีงานเก่าไม่มีงานเคลียร์ก็ถือว่าดีมากๆแต่คนที่กำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องงาน
ค่ะ
นะฮะงานเก่าไม่เสร็จระวังจะมีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราด้วยอย่างคุณเบนเนี่ยเป็นคนที่
ใช่ค่ะ
สะสางาน
ค่ะ
มันถึงจัดการเลย
ค่ะ
แม่ได้ลองงานค้างบ้างไหมเวลามีงานเข้ามามีไหม
ส่วนมากแล้วจะทำเลย
อืม
จะไม่เราจะไม่ค้างงานไว้ไม่ไม่ไอ้นี่เลย
ทำเลย
ไม่ดองงาน
ทำไมครับทำไมเป็นแบบนั้น
เพราะเราทำงานให้ตรงงานจะไม่สะสมงานเก่าๆอ่ามันก็ทำให้เราเครียดเนาะแต่ถ้าทำทำออกมาเรื่อยๆทำทุกวันทุกวัน
อืมอืม ครับ อืม ครับ
งานก็จะดำเนินไปได้ดี
โอเคครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องอะไรครับแม่
ต่อไปก็เป็นเรื่องการเงิน
อ่าครับผม
ดีไหมคะ
อ่าการเงิน ก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ ถ้าใครอยากจะมีเงินมาก
อืม
นะฮะเอาชูชูให้ให้ท่านผู้ชม <laughs> อย่าบังนะอ่า
<chuckles>
ถ้าใครอยากจะทำงานเอออยากได้เงินนะครับเขาบอกว่าให้ไปรับจ็อบจะมีโชคมีโชคจากการรับจ็อบจะได้จ็อบง่ายๆแบบดีๆแล้วได้เงินเยอะ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะได้เงินเยอะกว่างานประจำด้วยนะครับนั่นคือโชคลาภคือการเงินของชาววัน
ค่ะ อังคารค่ะ
โอเคต่อไปเป็นอะไรดีครับ
ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ
อ่ะโชว์ไพ่เลยครับ ความรักอันนี้คนอะไรก่อน คนมีคู่ไหม
คนมีคู่
คนมีคู่นะครับระวังจะมีปัญหา
ดีไหมคะ
ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
อ๋อ
ใครที่ใช้กระเป๋าเงินร่วมกันดีไหม
ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าข้อตกลงกัน
ก็แล้วแต่ แต่สัปดาห์นี้ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินร่วมกันนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ระวังจะทะเลาะกันเรื่องเงินนะอ่ะต่อไปเป็นคนคนโสด
คนโสดนะคะ
ครับโสดไหมเนี่ยนี่คนที่โสดไหม
ไม่โสดแล้ว <chuckles>
<laughs> มีลูกมีมีน้องกี่คนครับ มีลูกกี่คนครับ
อ๋อลูกและน้องก็สามคนค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นคนอะไรนะคนโสด
<chuckles> คนโสด
อ่ะคนโสดก็ยังไม่มีข่าวดีนะครับก็อยู่คนเดียวไปก่อน
ค่ะ
นะ
ดูกันกันไปก่อน
เออข่าวดีไม่มีนะครับอ่ะต่อไปเป็นอะไรดี
ร่างสุขภาพอะเนาะ
อ่ะสุขภาพครับอ่ะ
สุขภาพดีไหมคนชาวอังคาร
ดีไหม สุขภาพระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบกระดูกระวังไม่สบายเจ็บคอร้อนใน
ก็ดู อืม อืมอืม
กินอาหารไม่ตรงเวลานะครับแต่ภาพรวมแล้วยังถือว่าดีนะสุขภาพของชาววันอังคาร
เออค่ะ ค่ะ
มีร้อนในบ้างไหมฮะ
ไม่มี <chuckles>
<laughs> อ่ะเรื่องเรื่องอะไรโชคลาภนะเรื่องทั่วไปเนาะ
ต่อไปขอโชคลาภแล้วกันเนาะ
อ่า ครับ โชคลาภนะครับชาววันอังคารก็ยังไม่มีนะครับก็อดทนรอคอยไปก่อนแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้ถือว่าดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววัน
อังคารค่ะ
โอเคครับ ต่อไปเป็นวัน
วันพุธค่ะ
โอเค
การเงินนะคะ
ครับ การเงินชาววันพุธดีไหม โอ้โห
ดีไหมคะ
ไพ่ดีไหม ดูแลวดีไหม
<laughs>
มันน่าดีไหมเนี่ย
ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
เออ ครับชาววันพุธนะครับ
มันแล้ว
จะมีปัญหาในเรื่องเงินครับ ระวังจะเป็นหนี้
อืม
ระวังจะใช้เงินเกินตัว ระวังจะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
จะต้องระวังเรื่องการเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแม่มีวิธีการจัดการเรื่องการเงินอย่างไรบ้างครับ
เราก็ต้องใช้อย่างที่ที่อะไรที่มันจำเป็นจะซื้ออ่ะ
อืม
ค่อยซื้อแต่ถ้าไม่จำเป็นอ่ะเราก็ไม่เราก็ไม่ควรจะเอาจับจ่ายใช้สอยนะสิ้นเปลืองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืมเอ๊ะเห็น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 ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
แล้วเราต้องดู <laughs> อะไรคะ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เงินเนาะ ส่วนใหญ่ใช้เงินลูกนะ
<laughs> ดี
<laughs> อ่ะ อะไรเรื่องเรื่องอะไรต่อดี
อ่าต่อไปเรื่องการงาน
ครับอาการงานชาววันพุธครับ
นะคะ
อ่า การงานอ่ะโชว์ไพ่เลยครับคุณแม่ การงานชาววันพุธนะครับ จะได้รับข่าวดี ได้รับคำชม ได้รับการเฉลิมฉลอง
อืม
เพราะว่างานมันโอเค มัน happy มันได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่มาลงทุนแล้วมันกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยดีไหมครับคุณแม่
ค่ะ ดีค่ะ
อ่า นะครับ นี่คือดวงการงานของชาววันพุธนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับ
อ่าเรื่องของคนมีความรัก
อืม
คนคุมมีคู่
อ่า โชว์ไพ่เลยครับคุณแม่ครับ <coughs> ความรัก
ดีไหมคะ
ถือว่าดี
อ่าถือถ้วยด้วย
นะครับมีเกมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวกัน
อื
ไปบินไปฮันนีมูน
ม อืม
ไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับอาโชว์ถือถือประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าดี ต่อไปนะครับเป็นดวงคนโสด ชาววัน
วันพุธค่ะ
อ่าเอามา มาเลย
เราต้องจับไพ่กันนะคะ
โอเค
หนึ่งใบนะคะ
ครับ ชาววันพุธนะฮะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ
อืมดีค่ะ
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับ จะเจอ
เนื้อคู่
แฟน
อ๋อแฟนใช่ไหมคะ
เจอคนที่ถูกใจที่อายุมากกว่าถึงหลายปีเลยครับ
อืม
ห้าปีขึ้นไปนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่ะสำหรับท่านผู้ชายก็ยังไม่มีข่าวดีนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ เป็นเรื่องของ
สุขภาพค่ะ
อ่ะ สุขภาพนะครับสุขภาพก็ดีครับ
ดีไหมคะ
ชาววันพุธไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยป่วยไข้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับแต่ถึงอย่างไรแล้วก็ต้องดูแล
อ๋อค่ะ ตัวเอง
สุขภาพนะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ
ดูสิคะชาววันพุธจะมีโชคลาภไหมคะ
โอเค โชคลาภนะครับของชาววันพุธยังไม่มีเกณฑ์นะครับ
อืม
อาจจะต้องรอคอยไปอีกสักระยะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจทำงานครับ แล้วก็ประหยัดในเรื่องของรายจ่ายนะครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันพุธ ต่อไปเป็นวันพฤ
หัส
หัส
บดีค่ะ
อ่า อ่ะ เรื่อง เรื่องอะไรดีก่อนครับคุณแม่ครับ
<clears throat> ขอเป็นงานการงานก่อนเนาะ
อ่าการงานครับ
โอเค
การงานเป็นยังไงบ้าง
เป็นไหมคะ
การงานจะมีเกณฑ์ของการเดินทางการติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับการพูดคุยต่างๆนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
อืม
เห็นไพ่ไหมเอ่ยเห็นได้ไหมครับ
เห็นไหมคะอืม
อ่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับข้องกับการต่างประเทศสายการบินอะไรพวกนี้นะฮะจะดีหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ทำงานประจำจะเหนื่อยนิดนึงนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานพวกนี้นะอ่ะต่อไปเป็นเรื่อง เรื่องอะไรดีครับคุณแม่ครับ
การงานแล้วก็ไปการเงินค่ะดีไหมคะ
อ่าการเงินนะการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีเกณฑ์ของการลงทุน นะครับใครที่ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของกองทุน
อืม ค่ะ
หุ้น
ค่ะ
เอ๊ะคุณเป็นลงลงทุนไหมครับ
<chuckles> ไม่ได้ลงทุน
สัปดาห์ที่แล้วได้ลงทุนไหมเหรอ
<laughs> ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วได้ลงทุนไหม รู้สึกลงทุนไปแล้วจะได้กำไรนี่
ลงทุนค่ะ
ได้เลขเด็ดครับรู้สึกว่าวันนั้นจะขอพรกับพระจันทร์ใช่ไหม
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะดีมากๆเลย
ได้โชคไหม
ได้ค่ะ
โอ้โห ทำทำไมถึงได้โชคอาจารย์โจแนะนำปะ
ใช่ค่ะ
หนูแนะนำใช่ไหมแม่
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นครับชาววันพฤหัส
พฤหัส
การเงินถือว่าดีนะ
จ้ะ
โอเคครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของ
เมื่อกี้การเงินแล้วก็มีเรื่องของความรักคนที่มีคู่นะคะ
มีคู่ระวังจะมีปัญหากันครับระวังจะเกิดปัญหาเรื่องของการนอกใจ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
การไม่เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาววันพฤหัสคนมีคู่
ค่ะ
นะฮะจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักเอาไว้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่ะต่อไปเป็นอะไรดีแม่
ความรักของคนโสดนะคะ
อ่า ต่อเลย
ปึ๊บ
คนโสดมีข่าวดีนะครับใครที่เที่ยวหรือชอบแฮงเอาท์นะครับจะเจอเกี่ยวกับคนที่ถูกอกถูกใจ
อ๋อ <chuckles>
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพฤหัสนะครับมีข่าวดีในเรื่องของความรักนะครับอ่ะ
อ่าค่ะ ต่อไป
ต่อไป
เรื่องของโชคลาภของชาววันพฤหัสนะคะ
เชิญครับ อ่ะเปิดไพ่คือฉันให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ โชคลาภของชาวพฤหัสก็ถือว่าไม่มีนะไม่มีครับโชคลาภไม่มีก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับอาจจะเป็นในช่วงลาภของเรื่องของการงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ตั้งใจทำงานนะจ๊ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องอ่ะเชิญมา
สุขภาพหรือยังสุขภาพสุขภาพดีเปล่าอ่าปึ๊บ
ดีไหมอ่ะ สุขภาพนะครับของชาววันพฤหัสนะครับระวังเรื่องกับไมเกรนปวดหัวไม่สบายนะครับ
ดีไหมคะ อ๋อเครียดใช่ไหมคะ
เครียดเยอะคิดกังวลเยอะแต่ภาพรวมและสุขภาพก็ยังถือว่าดีอยู่นะจ๊ะ
อ่า อ๋อ
และนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันพฤหัสบดีสีส้มนะครับ
อืม
ผ่านไปแล้วห้าวัน นะฮะเหลือวันอะไรบ้างคุณแม่
ศุกร์กับเสาร์ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวมาต่อนะ
อ่าขอเป็น วันศุกร์นะคะ
อ่าแล้วแม่คุณแม่จับรวดเดียวเลยนะครับ
อ่าเรื่องการเงิน
อ่าการเงิน การเงินดีไหมอ่ะโชว์ไป อ่าการเงินนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้
เงินนะคะ อืม
จะได้โชคได้ลาภจากการทำงานจากการติดต่อพูดคุยเป็นนายหน้า
โอ้โหเหรอ ค่ะ
นะครับจะได้โชคจากการเดินทางอ่ะ
ต่อไป
ครับ
การงานค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
มาเลย การงานเหนื่อยหน่อยนะครับชาววันศุกร์
ค่ะ
อาจจะต้องเดินทางไกลอาจจะต้องวิ่งเต้นนะครับ
อ่า
แต่ได้รับข่าวดีแน่นอนครับและนี่คือดวงการงานของชาววันศุกร์นะครับอ่ะต่อไปเป็น
ความรักของคน
ความรัก
มีคู่นะคะ
อ่ะเชิญครับคุณแม่แม่พูดไปนะ
อ่าความรักของคนคู่เป็นไงดีไหมคะ
ความรักของคนมีคู่ก็ถือว่าดีนะครับ
เป็นไงคะ อ่าค่อนข้างดี
แต่จะต้องระมัดระวังของการปะทะในเรื่องของ
คำพูด
คำพูดคำพูดแบบเฉือน
อืม อ๋อรุนแรง
เออรุนแรงเป็นบ่อยไหม
<laughs> ไม่เป็น
บ่นไหมเนี่ย
ไม่บ่น
บ่นลูกบ้างไหมฮะ
ไม่บ่นลูก <laughs> อ่า
<laughs> รักลูกชายไหม รักลูกชายไหมบอกเขารักรักลูกชายไหม
<laughs> รักเท่ากันหมดอะค่ะ
เออ <laughs> นะฮะเออดีไหมเนี่ยตกลงลืมเลยอันนี้ดวงอะไรนะ
<laughs> วันศุกร์
ไม่อันนี้คืออะไร คนมีคู่เออระวังนิดหนึ่งนะฮะอ่ะต่อไปเป็น
อ่าคนมีคู่ คนโสดของวันวันศุกร์นะคะ
เอาคนโสดนะครับ มา
อืมดีไหมคะ
คนโสดนะครับข่าวดียังไม่มี
อ๋อ ทำไมอะคะ
<laughs> ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่แบบจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับเพราะอาจจะหมกมุ่น
เจอคน จ้ะ
กับเขาเรียกว่าไงเรียกว่าตั้งใจทำงานเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นทำยังไงดีครับคุณแม่
ก็ต้องรอก่อนรอเผื่อจะมี
อืม
ผู้โชคดีเนาะ
อ่าโอเคนะครับต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับ
<laughs> อ่า สุขภาพก็แล้วกัน
อืมมา
ว่าดีไหม
ดีโชว์โชว์เลย
ปึ๊บ
เอ่อสุขภาพนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของต่อมไทรอยด์ซีดเนื้องอกนะครับการนอนน้อยนะครับนี่นอนน้อยไหมเนี่ยดูตามแล้วลอยๆ
อืมระบบภายใน <laughs>
โอเค
จ้ะ
ก็ระวังเนาะ
จ้า
ทำยังไงดีสุขภาพไม่ดีคุณแม่
ก็ต้องดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองทุกครั้งเลยถามดิ
กินกินอาหารให้ครบ แล้วก็กินอาหารให้ตรงต่อเวลากินให้ครบห้าหมู่
อืม ห้าหมู่
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
หมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าเลย
รวมๆไป
อ๋อ <laughs> อ่ะเรื่องอะไรต่อดี
<laughs> ต่อไปโชคลาภเนาะ
อ่าโชคลาภครับเชิญครับ อ่ะลุ้นกันโชคลาภ
ดีไหมดีไหมคะ
จะมี จะมีจากการเดินทางจากมีการจากการซื้อรถขายรถนะครับ
อืม
ดีไหม
ดีดี
เพราะฉะนั้น
ได้ทุนไงได้ทุนกำไรขึ้นมาแล้ว
เออ เราเอารถไปขายดีไหมจะได้โชคได้ลาภบ้าง
<laughs> คงไม่ดีมั้ง
<laughs> อ่ะอันนี้คือดวง
<laughs> ของวันศุกร์
ของคุณวันศุกร์นะครับอ่ะวันอีกวันหนึ่งเนาะ วันสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะมาเลย
อ๋อเป็นวันเสาร์เนาะเสาร์เกี่ยวกับการงานนะคะ
วันเสาร์ครับ ครับ
เอ๊ะ
อืมการงานเหนื่อยอุปสรรคเยอะมีปัญหากังวลเครียดนั่นนู่นนี่นะครับอดทนนิดนึงนะครับแต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีใช้ได้นะ
อืม
เหนื่อยหน่อยอย่างเดียวเองนะครับขยันหน่อย active หน่อยทำยังไงดีในคนขี้เกียจทำยังไงดีครับคุณแม่ครับ
ต้องให้งานเยอะๆ <laughs> จะขยัน คอย
อ๋อถ้าขี้เกียจจะงานจะงานเยอะขยันเลย
ขยัน
ไม่ไม่ไม่ขี้เกียจหนักกว่าเดิมเลยแม่
<laughs> ก็ต้องต้องอดทน
อ่า
อ่าต้องอดทนกับมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ดีใช่ไหมอ่า
สุดยอด สุดยอดสุดอ่ะต่อเลยครับคุณแม่
อ่าต่อไปค่ะเรื่อง
เรื่องอะไรดีครับ
อ่าการเงินเนาะ
การเงินการเงิน โชว์ไพ่
ก็เลยอาจจะไม่เครียดดีไหมคะ
กับ โอ้โหแต่ว่าการเงินดีนะ
อ่า
มีคนคอยช่วยเหลือนะครับมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ
อุปถัมภ์ ค้ำจุน
การเงินจะได้โชคด้วย
อ๋อโชคลาภร้อยเปล่าคะ
มีนิดนึงมีนิดนึงแต่มีไม่เยอะนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นโชคกับ
อืม อ๋อ
จากคนคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะครับอ่า
ช่วยเหลือ
นะฮะนี่คือเรื่องของการเงินชาววันเสาร์ต่อไปเป็นเรื่อง
คนมีคู่เกี่ยวกับความรักนะคะ
อ่าคนมีคู่ครับ ความรัก
เป็นไงคะ
ระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องของการขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ มีปัญหากันนะฮะจะต้องระวัง
อืม
ระวังเรื่องแรกคือเรื่องของ
อารมณ์
อารมณ์ระวังเรื่องที่สองคือเรื่อง
ปากเสียง
ระวังเรื่องที่สามในเรื่องของ
ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ระวังเรื่องที่สี่ในเรื่องของ
แตกแยกกัน
เออแต่แยกเรื่องอะไรครับ
เพราะว่าความคิดไม่ตรงกันบางทีทะเลาะกันรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยฮะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของมือที่
สาม
เออจะต้อง
ก็ต้องระวังนิดนึงจ้ะ
เออ ดูแลเอาใจใส่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับนั่นคือความรักของชาววันเสาร์ต่อไปเป็นเรื่องของความรักคน
โสด
คนโสดนะครับอ่ะมาเลยใครโสดวันเสาร์ยกมือครับ โสดไหม
ไม่โสดแล้ว อันนี้โสดไหมคะ
อันนี้นะครับชาววันเสาร์มีเกณฑ์เจอเขาเรียกว่าเพื่อนแนะนำเพื่อนแนะนำนะครับ
อ๋อเขาเรียกว่าสื่อ
เออสื่อ
แม่สื่อแม่ชัก
ใช่นะครับชักกระเดวกระเดวก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> นะฮะก็ มีคนแนะนำรู้จักกันแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าจะสละโสดนะครับใครที่ชอบชอบเขาอยู่
อืม ค่ะ
นะครับก็หมั่นพูดคุยกันนิดนึงนะบอกความในใจนิดนึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะอีกต่อไปเป็นเรื่องอะไรดีครับ
ขอเป็นสุขภาพก็แล้วกันเนาะเป็นไงคะดีไหมคะ
อ่ะสุขภาพมา โอ้โหดูดีไหมฮะเด็กหน้าเหวออย่างนี้ดีไหมก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับชาววันเสาร์สุขภาพระวังจะเจ็บป่วยป่วยไข้นะครับแนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวาย
อืม
ยารักษาโรคนะครับแล้วก็ทำบุญลงศพนะฮะ
อืม อืมค่ะ
ชาววันเสาร์
ค่ะ
มีเรื่องอะไรอีกไหมฮะคุณแม่
ต่อไปก็ต้องมีโชคลาภนิดนึงโชคลาภให้กับชาว
อ่าโชคลาภนิดนึงอ่ะ เชิญเลยฮะ
วันเสาร์เนาะ
เชิญครับเชิญ
ปึ๊บ ดีไหมคะ
โชคลาภชาววันเสาร์
ดีไหมคะ
ไม่ดีไม่มีครับ
ไม่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ กำลังลุ้นหวังลาภลอยโชคอะไรพวกนี้ จะไม่ไม่ไม่สมหวังเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไรจนมากเกินไปนะครับมันคือธรรมชาตินะทุกอย่างมันคือความ
อ๋อ
ไม่แน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
มีเกิดก็ต้องมี
เจ็บ
แก่
เจ็บตายเกิดเกิดแก่เจ็บตาย
เจ็บ เจ็บแล้วก็ เออ
นะคะ
<laughs> นะฮะ
มันเป็นเรื่องของสัจธรรมของโลกนะ
ครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์นะครับของคนทั้งเจ็ดวันนะครับในรายการดวงรายสัปดาห์ by อาจารย์โจณภัทรนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ให้
อ่า กดแชร์ กดไลค์แล้วก็
ครับ
subscribe ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับทางแฟนเพจอาจารย์โจณภัทรนะครับหรือใครอยากจะดูดวงคุณแม่ทำยังไงดี
ค่ะ กดไลค์เข้ามาเยอะๆ กดแชร์
inbox เข้ามาได้ไหม
inbox ได้ได้
แล้วก็ไลน์เข้ามาเนาะ
ได้ค่ะ
นะแล้วก็ inbox เข้ามาทางแฟนเพจอาจารย์โจณภัทรนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์โจบริการอะไรบ้างคุณแม่คุณแม่ทราบไหมเนี่ยลูกชายทำงานอะไรเนี่ยรู้ไหม
ดูดวงนะคะ จัดฮวงจุ้ยอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็ดูไพ่ทาโร่
ครับ
ดูเกี่ยวกับ อ่า ไพ่อะไรนะ
การตั้งศาลด้วย
การตั้งศาล
นะครับ
อะไรเงี้ย
แล้วก็ talk show
talk show
เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
ใช่ค่ะ
จิตใต้สำนึกนะครับแล้วก็สอนได้ไหม
ใช่ค่ะ สอนได้ค่ะ
สอนเรื่องอะไรครับ
อ่า ติดตัวเก้าฐานก็ได้
สองมหาสัตเลขเนาะเอ็น
แล้วเลขอ่าค่ะ
แอลพี นะครับแล้วก็
เอ็นพี
สอนเรื่องของไพ่ทาโร่
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับ แม่นไหม
แม่นค่ะ
ทำไมถึงแม่นโม้หรือเปล่าเนี่ยเป็นแม่ลูกอวยกันหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้อวยค่ะ เพราะก็เรียนมาเหมือนกัน <laughs> เกี่ยวกับตัวเลข
เออ
อ่า บัตรประชาชน
ครับ
ทะเบียนรถอะไรพวกเนี้ยเบอร์
อ่า
เบอร์โทรอะไรเงี้ย
เพื่อนๆแม่มาดูแล้วเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าแม่นไหม
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดนะคะ
<laughs> แม่อวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อวยถ้า
ต้องมีมาต้องมาพิสูจน์ใช่ไหม
ถ้าลองพิสูจน์ที่บ้านก็ได้ หรือเบอร์ หรือโทรติดตามอาจารย์โจก็ได้นะคะ
ครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ฝากรายการนี้ครับกับแม่ลูกพยากรณ์นะครับระหว่างอาจารย์โจกับแม่อาจารย์โจนั่นคือแม่เจี๊ยบนะ
ค่ะ
หรืออีกชื่อนึงคือคุณเบนนะครับอ่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คุณแม่มีอะไรฝากทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมไหมอวยพรนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็ขอให้ชาว อ่า สัปดาห์ทุกวันของ
อืม
อาทิตย์ถึง
ขอให้คนทุกวัน
อ่า จ้ะ มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญก้าวหน้า
ครับ
สุขภาพแข็งแรง แล้วมีโชคลาภเลยนะคะ
ครับ ก็ขอให้สมหวังตามนี้นะครับกับ
ค่ะ
ชาวแฟนเพจแฟนคลับของ
ค่ะ
รายการอาจารย์โจณภัทรนะครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้
ค่ะ
แม่ลูกคู่นี้ลาไปกันไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายก่อน
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ